เมนูไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทอง ง่ายๆ หอมอร่อยดีค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ด อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ papeega Channel ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆ จากช่อง papeega Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองค่ะ วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองกันเลยค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีการทำไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมไข่นะคะ1ใบ จากนั้นใส่พริกเผาลงไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะทำการปรุงรสชาติของไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองกันก่อนค่ะ ตามด้วยมะนาว2ซี่ค่ะ บีบลงไปเลยสดๆแบบนี้เลยค่ะ จะได้หอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆทานเปรี้ยวค่ะ ใส่เพิ่มอีก1ซี่ก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้ปาใช้เป็นคาร์เนชั่นค่ะ จากนั้นก็ทำการคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทำการคนค่ะ ให้น้ำพริกเผานะคะมาละลายด้วยค่ะ ในส่วนของน้ำพริกเผาค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่น้ำมันมันลงไปนะคะ ตักแต่เนื้อค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็ตอกไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ป้าจะเจียวไข่ด้วยกัน3ฟองนะคะ เมื่อตอกไข่ใส่ไปแล้วค่ะ ก็ทำการตีเลยค่ะ ให้ส่วนผสมในเครื่องปรุงรสนะคะ กับไข่ของเราค่ะ มันเข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วค่ะ ให้ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ ก็ทำการฉีกให้มันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปล้างค่ะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ก่อนนำมาใส่ไข่ค่ะ เมื่อใส่เห็ดเข็มทองไปแล้วค่ะ ก็ทำการคนนะคะ ให้เห็ดเข็มทองค่ะ มันเข้ากับตัวไข่นะคะ ไข่ไก่เบอร์3 3ฟองนะคะ ปาใช้เห็ดเข็มทอง100กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปทอดไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองกันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทอดกันนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองค่ะ มาเจียวกันได้แล้วนะคะนำกระทะขึ้นตั้งเตาได้เลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ ไข่เจียวสูตรนี้นะคะ จะเป็นไข่เจียวสูตรหนานุ่มค่ะ จากนั้นทำการรอค่ะให้น้ำมันมีไอร้อนขึ้นมานะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้ร้อนจัดค่ะ ก็ใส่ ไข่ลงไปเลยค่ะ มาใส่ไข่ลงไปแล้วค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ
ใส่ไข่ลงไปแล้วค่ะ ก็รอให้ด้านล่างนะคะ มันเหลืองก่อนค่ะ เมนูไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองนะคะ ระดับไฟที่ปาใช้ค่ะ ปาจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเล็กน้อยค่ะ
เมื่อลงไข่ไปแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เดี๋ยวไข่มันจะเละค่ะ ก็ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าด้านล่างค่ะมันจะเหลือง
สีของไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองนะคะ สีจะเข้มกว่าไข่เจียวแบบอื่นเลยค่ะ เพราะว่าเราใส่พริกเผาลงไปด้วยนะคะ สีมันเลยเข้มกว่าไข่เจียวแบบอื่นค่ะ เจียวได้สักพักแล้วนะคะ ก็หมั่นพลิกดูค่ะ
เมื่อด้านล่างเหลืองแล้วค่ะ เราก็ทำการพลิกเลยค่ะ
เวลาพลิกไข่นะคะ ก็พลิกอย่างเบามือค่ะ
หลังจากพลิกไข่แล้วค่ะ เราก็รอให้อีกด้านหนึ่งนะคะ มันเหลืองได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็ ใช้กระชอนค่ะ ตักขึ้นพักเสด็จน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ตักขึ้นมาแล้วนะคะ ก็พักทิ้งไว้ให้เสด็จน้ำมันก่อนค่ะ
เมนูไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองค่ะ ก่อนจัดเสิร์ฟนะคะ หรือก่อนนำไปทานค่ะ ให้โรยด้วยใบมะกรูดอีกสักเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้ได้ดีเลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ก็ให้หั่นฝอยเลยนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูไข่เจียวต้มยำเห็ดเข็มทองจากช่อง papeega Channel ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ